สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เรามาพร้อมกับฉากใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นฉากที่พวกเราคนไทยรู้จักกันดีก็คือฉากปั่นเพื่อพ่อ
ครับ
Bike for Dad
หลังจาก Bike for Mom ไปแล้ว ตอนนี้ก็มา Bike for Dad กัน
ใช่ ครับ
วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
เขาก็มันตกลงกันอยู่ฮะเอาให้
อือฮึ
เอาตอนแรกว่าจะวันวันที่สิบเอ็ดไม่ใช่อาจารย์
ชัดเจน ก็เห็นเขาตกลงกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงแน่นะฮะก็รอทางรัฐบาลทางคณะผู้จัดนะครับแต่แน่นอนว่าเที่ยวกับธรณ์ก็
อืม
แต่ก็ดีนะฮะสำหรับการปั่นจักรยานไม่จำเป็นต้องปั่นด้วยจักรยานทางแพงก็ได้นะพี่เล็กจักรยานที่บ้านมีคัน
มีสี่คัน
ถูกที่สุด
ใช้ได้คันเดียว <laughs> นอกนั้นยางยางไม่ได้เปลี่ยน
พี่ได้ไอ้จักรยานที่พี่เล็กไปซ่อมให้ผมที่หัวหินเนี่ยนะ
<laughs>
ไอ้ลูกสองคนของผมนี่โวยวายกันเละเทะ
ไอตอนที่อยู่กับผมมันไม่เป็นไร
ผมไปใส่ให้ไปซ่อม ไม่ไม่ได้เกิดอะไรซ่อมเลยแม้แต่น้อยแถมไอ้ที่เป่าลมที่ซื้อมาเป่าเท่าไหร่ก็ไม่เข้า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดแต่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ออกกำลังกายนะครับ Bike for Dad แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดี อีกอันหนึ่งที่เพิ่งผ่านมา เคยวิ่งมาราธอนเกินระยะทางนี่ควรจะเป็นไหม
อ๋อที่เขาเป็นข่าวกันนะ
ก็ดาววิ่งกับลูกผมสองคนอยู่เนี่ย
จับมันจับมันจับจับเขาเรียกอะไรนะวัดความยาวกันยังไงวะวิ่ง วิ่งยี่สิบโลวิ่งเสร็จนักวิ่งบอกวิ่งมายี่สิบเจ็ดโล
ยี่สิบเอ็ดนี่นะวิ่งยี่สิบเอ็ดฮาฟมาราธอนอืม
อ่ะ อ่ะยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่พอวิ่งเข้าเส้นชัยปุ๊บทุกคนจับออกมามัน
ยี่สิบเจ็ดกว่า
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
ก็มัน ก็เล่มคล้ายกัน เอ็ดกับเจ็ดไงเขาฟังไม่ทันไอ้คนจัดฟังไม่ทัน
อ๋อ เอายี่สิบเอ็ดได้ยินไหมอ๋อเอายี่สิบเจ็ดก็วัดไปยี่สิบเจ็ดอ๋อ
อืม อืมมีเหตุผลไหม
ก็โอเคฮะ
มีเหตุผลไหม
ก็หกกิโลก็ใช้ได้อาจารย์ต่างกันหกกิโลเนี่ย
ก็มีเหตุผล
เขาเป็นได้ข่าวว่าเขาเป็นงานที่ระดับโลกนะเพราะก็จัดมาตั้งสิบกว่าคนนี่ไม่ใช่จัดครั้งแรก
อืม อ้าวทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอฮะ
อ๋อ
นี่มันอาจจะเป็นมาตรฐานของการวิ่งครั้งต่อไป
อ่าน The Guardian ได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
The longest marathon half marathon in the world ขนาดอังกฤษยัง
<laughs> อ๋อ
The Guardian หนังสือพิมพ์อังกฤษยังเอาไปลงให้เลย
ฝรั่งก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้นี่คือผู้ที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้แล้วเข้าเส้นชัยเนี่ยถือได้ว่ามี เขาเรียกอะไรนะมี certificate ติดตัวแล้วว่าสามารถวิ่งได้
เกินมาตรฐาน
ก็
อืม
อืมก็มีกล้ามเนื้อฉีกติดตัวด้วย
<laughs>
เฮ้ยเขาฉีกกันได้หลายคนไม่ได้เออ
มันเกินจริงใช่ไหมอาจารย์อืม
ไม่ก็เพราะว่าเขาซ้อมเนี่ยปกติคนเนี่ยเราจะวิ่งมินิใช่ไหม
อืม อ่า
พอมินิสิบสิบโล
อืม
เสร็จแล้วก็จะอัปเกรดมาเป็น half ยี่สิบเอ็ดโล นะฮะเอ่อซึ่งปกติเขาก็ซ้อมกันพี่เล็กซ้อมวิ่งยี่สิบเอ็ดโลพี่เล็กก็ต้องซ้อมก่อนใครมันจะไปวิ่งยี่สิบเอ็ดโลเลย
อืม ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นพี่เล็กก็ต้องซ้อมยี่สิบเอ็ดโลแล้วจู่ๆพอวิ่งจริงรอบไปยี่สิบเจ็ด มันไม่ได้ออกแรงออกออกไว้ออกแบบไว้สำหรับ
อืม
ขนาดนั้น
อ่า
ก็ก็ดีนะฮะก็
ก็ไม่เป็นไรก็เอาคืนมาดิ วิ่งเกินก็คืนเข้าไปดิ
เขาแถมให้เขาบอกว่าที่แรกเขาลดราคาแล้วก็ลดไม่ไหวแล้วเขาบอกว่าคนเนี่ยต้องวิ่งอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า มันวิ่งไม่ไป
<laughs> มันมันเยอะมัน
คือ มันเยอะมากมันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ไปคือมันวิ่งติดแล้วก็ทุกบางคนก็ หลายคนก็ไปนั่งเซลฟี่กันอยู่กลางลานคือต้องวิ่งไปแล้วพอวิ่งผ่านตอนถ่ายรูปโดนด่าอีก
อืม
อืม
บอกไม่มีมารยาท
อืม
ไอ้คนวิ่งมันก็เลยงงว่าตกลงจะมาวิ่งหรือจะมาถ่ายรูป ก็เป็นแบบอะไรที่เป็นไทยๆนะครับก็มีความสนุกคึกคักแบบ
อืม
ไทยๆซึ่งก็พบ
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีในช่วงในการนะฮะ
บิ้ง
วิ่งนี
อืม
นะฮะก็เป็น
่
อันใหม่ของ G-Shock รุ่นเพื่อโลก
ไม่มันจริงๆมันก็ไม่ใหม่อะนะมันออกมานานแล้วแต่อาจารย์เพิ่งจะได้ไง
ก็ปีนี้ไงปีนี้ไง ปีนี้ไงปีปีปีนี้ช่วยเพื่อโลก
ช่วยใคร
เฮ้ย G-Shock ก็บริจาค
เหรอ
เขาบริจาคสิเฮ้ยออกรุ่นอย่างงี้
หมายถึงว่าให้หมดเลยหรือเปล่าหรือว่า
อันนี้ก็ต้องไปถามมิสเตอร์จี
อืม
คือผมจะไม่รู้เลยแต่เขาบริจาค
แล้วแล้วถ้าเราซื้อมาแพงกว่าตอนที่เขาออกนี่เราเขาบริจาคไหม
แปลว่า
ราคามันขึ้นอ่ะ
อันนั้นไม่รู้อันนั้นขึ้นตามอารมณ์
อืม
เศรษฐกิจนะฮะเพราะฉะนั้นก็
อืม What
ก็ไปเยี่ยวญี่ปุ่นกัน
เออ ไปเยี่ยมกัน
ครบผมเชื่อว่าน่าจะครบล้านคนกันไปแล้วนะ
นักท่องเที่ยวใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้วนะฮะ
อืม อืม
อืม
เพราะงั้น
ยังไงก็เดี๋ยวก็นับแฟนผมเข้าไปด้วย
จริงๆเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวพี่เล็กก็จะไปไหม
นี่ปลายเดือน
อืมใกล้แล้วครับ
เห็นว่า โดน หลอกมาจากคราวก่อนเครื่องบินจองไปตั๋วไปแล้วไม่ยอมบิน
พี่เล็กไปไหน จะไปไหนอีก
ยัง ยังไม่รู้เลยครับ แต่ว่าถ้าอนาคตเนี่ยไปเมษาก็มามีนาเมษา
โห คน มีสตังค์อะนะอยากจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ไปได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง
อืม
มีมีมีอนาคตด้วยนะเดี๋ยวจะมีขั้นกลาง
การเรื่องงาน ข้างกลางคืออะไร
ขั้นกลางหมายความว่าก่อนอนาคตไง
ก่อนก่อน
อ๋อจะมีมีไปเที่ยวก่อนอีก
ก็อนาคตมีแน่แล้วแต่เดี๋ยวปุบปับไป
อ่า อืม
อืมมันจะได้
อ๋อเออช่วงนี้อาจารย์ไปทำอะไรที่ภาคใต้เยอะแยะเนี่ย
จริงๆผมจะทำเอา เอารูปมาให้ดูด้วยนะฮะเพียงแต่ว่า
ไม่ได้เอามา
เอามาแต่อยู่ในโทรศัพท์
ก็เปิดดิ ไม่ต้องโชว์อันนี้มันเคสเก่า เฮ้ยตัวใหม่นี่มา
โล โลสโกนะ
โอ้ กี่กิ๊กกี่กิ๊ก
อุ้ย เดี๋ยวช่างภาพก็เสียใจเหลืออยู่คนเดียวด้วย
ไม่เป็นไรเขาทำได้
ไม่เป็นไรหนี้สินเนี่ยทำทำกันไปเถอะกลัวอะไรคนเราต้องเป็นหนี้
อืมเรือเรือไอ้เครื่องแรกที่เอาเข้ามาเลยเนี่ยสามสิบตุลา
ใช่
อืม
และเครื่องแรกด้วยผมล็อกไว้
เฟอร์จริงๆแล้วเครื่องเก่าเครื่องเก่าอยู่ไหนเครื่องเก่า
เอาแล้วไม่เอารูป
งั้นเราเก็บไว้
เก็บไว้ทำไมเล่า
ก็เผื่อเครื่องใหม่เสีย
ให้พี่เล็ก
ใช้สองเครื่อง
ใช้ไม่เป็น
ให้พี่เล็กพี่เล็กก็จะได้เอาไปไว้ที่บ้านต่อ
พี่เล็กพี่เล็กก็ไม่เคยเอามาใครเอาอะไรมาให้ผมดูทุกอย่างผมจะให้ไปเลยไหมโอเคนะครับเรามาดูญี่ปุ่นแก้เซ็งกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถึงเรื่องไอ้ถุงสังฆทานสองถุงที่อยู่ข้างหน้า
เออ
หน้าหน้าหน้าตัวผมนะครับเอาเลย
ไปดูภาพกันเลยฮะ
ถ้าเกิดโปรดิวเซอร์เรายังอยู่นะครับ
ยังอยู่ฮะ
อ๋อเหรอ
แม้ว่าเขาไล่ไปแล้วนะแต่ว่ายังยังอยู่เลยฮะ เหนียวมาก
เก่งกันจริงๆรายการนี้มันอึด
จำจำได้ว่าศาลไหนนะครับเนี่ย ศาลเจ้า
น้ำตกริวเซกิ
อ่า
โอ้ยความทรงจำเรื่องเที่ยวผมว่าดีเป๊ะๆเลยนะ
เออนั่นน่ะดิ
อย่างอื่นผมจำอะไรไม่ได้เลยเรื่องเที่ยวเที่ยวเนี่ยผมเป๊ะๆนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยเราจำกันได้ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะครับเราอยู่กันที่
จำไม่ได้ไปอ่านหนังสือ
นี่หยุดก่อนหยุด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 เนี่ยมานี่น้ำตก นิโกะพี่เล็กไม่ไปทีบอกให้เป็นนิโกะไปป่ะเขานะที่จะไปเนี่ย
อ่า เนี่ยช่วงนี้ไปไม่ทันแล้วอาจารย์ไปไม่
โอ้ย ผม ผมขอไปเดินโตเกียวก่อนได้ไหมผมยังไม่เคยเดินโตเกียวเลยฮะ
เปลี่ยนสีแล้ว
อ๋อเลยแย่จังนะ
แต่ว่าจะไปนอนอะไรที่มันมีออนเซ็นแล้วดูฟูจิอ่ะ
เล็กคาวาคุชิโกะ
เออนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวก็มี
อ่านั่นแหละฮะ
อ่า
อืมเพราะงั้นที่เราดูเรา
เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมฮะ
ได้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 ทำไปเลยทำอะไรก็ได้รายการนี้นะฮะ
ชื่อ
เอ่อน้ำตกหัวสิงโต เฮ้ยมังกรโทษทีไม่ใช่สิงโตผมว่ามึนๆเอ่อมังกรนะครับมังกรเพราะฉะนั้นน้ำตกนี้เนี่ยจะเป็นจุดชมวิวถ้าเกิดคุณผู้ชมไปช่วงอ่าฤดูใบไม้ร่วง
ครับ
ซึ่งผ่านมาเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ร่วงหมดแล้วนะครับ
อืม
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพเช่นนี้ก็คือภาพของน้ำตกแล้วก็ต้นไม้รอบๆเป็นสีชมพูสีโทษทีสีแดงสีเหลืองสีต่างๆซึ่งก็ต้องขึ้นไปบนยอดนิโกะนะครับไม่ใช่ไปแค่เมืองนิโกะต้องนั่งรถขึ้นไปบน ภูเขาซึ่งมีทะเลสาบอยู่บนนั้นต่อครับจะได้ดูดูกัน เห็นไหมน้ำตกน้ำตกน้ำก็ต้องตก เขาก่อนเราจำเนียนได้ไหมฮะเราเคยพาคุณผู้ชมไปดูหมี
ใช่
ไม่เห็นหมีนะฮะ
มีแต่ทำหน้าตาตื่นวิ่งหนี เห็นป้าย
ทำทำเนียนว่ามีแล้วเป็นวิ่ง
<laughs> มี
น้ำตกนี้นะถามว่าน่าไปไหมผมบอกว่านิโกะนี่ใครถ้าเกิดไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดหลังจากเที่ยวโตเกียวอย่างที่คุณเมย์พูดจบแล้วเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องไปนิโกะเพราะนิโกะเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผมถือว่าได้ได้ใจที่สุดเพราะมันมีหมดทั้งวัดสวยมากแล้วก็อยู่ข้างล่างแล้วก็มีป่าสวยมากมีทะเลสาบสวยมากอยู่ข้างบนนะครับเพราะงั้นนี่นิโกะไปได้ยิ่งถ้าเกิดไปหน้าหนาวราคายิ่งถูก
อืม
ก็ตอนนี้อะดิ
ใช่ตอนนี้หิมะเริ่มจะตกแล้วด้วย
หิมะเดี๋ยวนะหน้าหนาวของญี่ปุ่นนี่นับตั้งแต่ไหนถึงไหนเนี่ย
นับตั้งแต่หิมะเริ่มตก
<laughs> แต่มันจะตกจากทางเหนือลงมาก่อนนะ
หิมะหยุดตกเมื่อไหร่ อ่าเมื่อไหร่
เริ่ม
แล้วช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมีบ้างจากฮอกไกโดอะไรพวกเนี้ยคุรับ
ถึงเมื่อไหร่ฮะ ตุลาต ลาเริ่มแล้ว
พฤศจิกา
ยังไม่ยังไม่นับตุลาเป็น
ยาว
พฤศจิกา
ออซัมต้องพฤศจิกากลางกลางกลาง
อ๋อพฤศจิกา
ครับ
พฤศจิกาช่วงนี้ฮะเริ่มเข้าเข้าใกล้หน้าหนาว
นี่มันปลายออกมาก็ปลายเดือนแล้ว
พฤศจิกาธันวามกรา
อืม
ใช่
กุมภามีนา
หยุดนิดนึงหยุดนิดนึงตอนที่เอมี่ไง
หึ
เขาเขาเขาลาออกจากเป็นดาราเอวีไม่เห็นเขาร่ำไห้
โอ้โห
เห็นไหม
รู้จัก
โหนี่อ่านข่าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
รู้มาแล้ว
มันมาตาม
ผมก็ว่าผมอ่าน
เฟซบุ๊กผม
ผมก็อ่านไม่น้อยนะ
เขาเพิ่งรับให้ผมเมื่อกี้นี่เอง ตอนนี้มีภาพมีข่าวออกแล้วของ
อืม
manager เราเองเนี่ยนะ
แล้วเข้าไปดูตามลิงก์ที่เขาให้ด้วยป่ะ
ไม่ไม่ได้ผมดูเขาผ่านผ่านผ่านผมไม่มีเวลา น้ำตกนี้เนี่ยเห็นไหมฮะสภาพน้ำตกเมื่อกี้ถ่ายมาให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันสบายสบายมันไม่เหมือนกับนู่นน้ำคือนั่งจิบชากินราเมงดูน้ำตก
รอบๆเนี่ย
ข้างหน้าเลยพี่เด้งเนี่ยที่ถ่ายมาเนี่ยคือร้านชาอ่าต่อเลยครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนั่งกินราเมง
อืม อืม
กินอะไรอุ่นๆขณะที่อากาศรอบด้านเย็นๆแล้วก็เห็นไหมแล้วก็ยืนดูน้ำตกนี้คนก็ยืนดูนี้นะฮะมีน้ำตกไหลมีต้นไม้สวยแล้วรอบด้านเนี่ยถ้าเกิดมองไปรอบๆก็จะเห็นป่าเปลี่ยนสีซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเกือบหมดแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มโกรนแล้ว
อืม อ่า
นะฮะก็จะเห็นป่าเปลี่ยนสีสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองอย่างที่คนไทยนิยมไปกันนะครับ รอบๆไอ้นี่ผมถ่ายให้ดูจากที่พักหน้าที่พักผมเลยรอบๆทะเลสาบเฮ้ยช่างภาพเราเดินหนีไปแล้ว <laughs> มีเป็ด
นี่กล้องมันมีสามตัว
ทำอยู่คนเดียวจ้ะ
เขาก็ต้องเดินขยับไปขยับมา
เก่งไหมล่ะเนี่ย
คุณผู้ชมครับสิ่งสิ่งที่เราเคยได้ยินว่าเราต้องลด production ลงนิดหน่อยเนี่ยเป็นความจริงนะเพราะตอนนี้ช่างภาพเราก็สู้ตายอยู่แต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะช่างภาพเราอึดเนี่ยอยู่มานานแล้ว
นี่ มีสีเหลืองๆอยู่หย่อมหนึ่งจาน
อืม
ต้นไม้เปลี่ยน
หย่อมหนึ่งอะมันมันเปลี่ยนทั้งทั้งกล้องไปแล้วมันจะไปหย่อมหนึ่งได้ยังไงเห็นไหมแต่ใบไม้เปลี่ยนสีก็จะร่วงออกมาคือใบไม้พวกนี้เนี่ยเป็นไม้ผลัดใบถ้าเกิดต้นสนก็จะไม่เปลี่ยนเพราะเป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบ
อ๋อมี
นะฮะตามริมทะเลสาบเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยฮะไม่ต้องเสียตังค์เลยฮะไปค่าเครื่องบินแพงแล้วก็ ใช้ชีวิตเดินชิลแล้วถ้าเกิดไปเดินถูกตามหนังสือที่ผมเขียนไว้นะครับเช่นอย่างเล่มนี้เนี่ยอยู่ Japan Two Season นะฮะเดินไปเนี่ยก็จะไม่พบคน
อืม
เพราะว่าเราออกแบบเส้นทางของเราที่คนมนุษย์ไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะไปได้ ตามจุดต่างๆดูวิวดูวัดแถวนั้นนะเดินไปตามหนังสือหนังสือบอกไว้แล้ว วิวอย่างนี้มันชิวๆแล้วก็สังเกตการถ่ายนะฮะว่า ไม่มีมนุษย์กติกาของเที่ยวกับธรณ์คือไม่มีมนุษย์
ผมก็พยายามทำอยู่นะ
ยากมากอะต้องไปเฝ้า
เริ่มต้นจากเมื่อผมพาลูกไปที่พารากอนไปดู Undersea World
อืมฮึ
อืม สยามโอเชียนเขาเรียกสยามโอเชียนเวิลด์ใช่
ไปตอนหกโมง เออนั่นนะ
นั่นแหละก็ดีอ่ะ
ไปตอนหกโมง เฮ้ย โอ้โห work มาก
แล้วไงสบายดีไหม
ปลาก็ยังวิ่งว่ายกันอยู่เหมือนเดิม
อ๋อปลามันไม่หยุดตามเวลาหรอกแล้วคนมันไม่มีไงไหม
ไม่มีคนเลย
เออก็นั่นแหละความสุขเราพยายามทำเที่ยวอะไรก็ต้องยุค
อืม แต่แฟนเนี่ยเขาเคยพาลูกสาวพาคนดีไปเมื่อตอน ตอนกลางวันสิบโมงสิบเอ็ดโมง โอ้โหเดิน
ทัวร์ลง
คนเยอะมาก
ไม่ได้
ทัวร์ลง
นะครับ
ไม่ได้หรอกหยุดหยุดนิดนึงครับ เออผมลืมไปฮะเที่ยวกับธรณ์ก็ขอแสดงความเสียใจกับอ่าชาวฝรั่งเศสทุกท่าน
ครับผม
อืม
โดยเฉพาะชาวปารีสด้วย ก็ไม่คงไม่สายไปเพราะว่าวันนี้ก็ยังยิงกันอยู่
อืม เมื่อเช้านะฮะที่เป็นข่าว
อืม
ครับ
ปรามล่าตัวผู้ก่อการร้ายเนี่ยรายละเอียดผมยังไม่ได้เจออ่านเท่าไหร่แต่ว่าเห็นบอกยิงกันเป็นหนังเลยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ตามเหมือนกันแต่เดี๋ยวคงคงจะมีภาพนะฮะ ก็แสดงแสดงความเสียใจด้วย แต่ยังไงก็ตามนะฮะ
ปารีสนะฮะ อาจารย์ก็ไปมาแล้วใช่ไหม
จริงๆจะเอาปารีสออกด้วยแต่ลืมบอก
การ
เออแต่ว่ามัน
อืม
ไปมันไม่ใช่ไปมาแล้วพี่ไปมาหลายครั้ง
ไปมาไม่รู้กี่สิบ
ครั้งแล้ว
แล้ว
ครั้งแล้วแต่
ใช่
มันเป็นเมืองที่ แหม
คือธรรมดาเสียงรถหวอก็ดังอยู่ตลอดเวลาแล้ว ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่คืนนั้นนี่มันคงแบบ
<laughs> โอ้โหวิ่งทั้งคืนเลยวงแวงวงแวง
ปกติมันก็ดังไหมปารีสเป็นนครที่
นักท่องเที่ยวลำบากนะเขาปิดหมดเลยนะสถานที่ท่องเที่ยว
อืม อืม
ไม่ว่าพิพิธภัณฑ์หรือว่าหอไอเฟลปิดหมดเลย
ปิดเนี่ย
จะ
เดิน
พี่เล็กคิดว่าเขาจะเปิดไว้
นี่เพื่อนผม เพื่อน เพื่อนทอนก็อยู่ที่นั่น
อือฮึเยอะด้วยเยอะเยอะเยอะ
อืม
อืม
เยอะ
หลายคน เออ
อืม
ก็ก็มีปัญหากันเหมือนกัน ว่า ไปไหนไปไหนก็ลำบากลำบน
จนตั้งแต่วันที่ระเบิดนั่นคือศุกร์สิบสามเนี่ย
ใช่
ศุกร์สิบสามจนถึงตอนนี้นี่ยัง
อืม
ยังไม่นิ่งกันเลยฮะ
มันคงยังไม่นิ่งง่ายๆนะฮะก็เอาใจช่วยนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครที่โดนผู้ก่อการร้ายนะฮะ อ่า ก็จะเป็นปา
ไม่ว่าจะเป็นที่ปารีสหรือจะเป็นที่
เบรุต
เบรุตที่เลบานอนที่ซีเรีย
อืมนะฮะ นะฮะ แล้วก็ขอจะแสดงความเสียใจด้วย แล้วก็หวังว่าคุณปูตินจะทำได้ตามคำพูด
ปูตินบอกว่า
ชอบจริง
ปูตินพูดเป็นภาษาอังกฤษพูด
อยากกระแดะเลย
แปลเป็นไทยประมาณว่าหน้าที่หน้าที่ในการอภัยเนี่ยเป็นเรื่องของพระเจ้า
ใช่
อ่าฮะแต่เขาเนี่ยมีหน้าที่ส่งคุณไปพบพระเจ้าพูดถึงไอซิส
My my duty is to send them to
อะไรประมาณนี้
to see God อะไรประมาณนั้น
คือก็อดคือถ้าคุณจะเสียใจหรือจะสารภาพผิดก็ไปสารภาพกับพระเจ้า
อืม
ปูตินมีหน้าที่ส่งคุณไปพบพระเจ้านั่นเอง
นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องตบกล้องด้วย โอเค
อืม
นะฮะ ก็เอาต่อฮะ เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ แต่เหมือนเหมือนกันนะ รายการเราไปได้
ไปดูภาพ
พี่เล็ก ทำอะไรวันนี้
ทำหมายถึง
อาหารน่ะ
อ๋อ
เล็กลุยกินเขาเล็กทำเองเขา
ทีแรกผมว่าจะเอาหมี่ตะคุมามาแจกผมลืมหยิบ
ติด
ทำอะไรนะ
หมี่ตะคุหมี่โคราช
เดี๋ยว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 ก่อนจบเราจะได้รู้วิธีการ
มีโคราชเออที่
อืมอืม
ทำหมี่ตะคุ
มันผัดแล้วมันเผ็ดแค่ผัดไทยแต่มันมีพริกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยหน่อย
แต่ตอนนี้มันมีแบบสำเร็จรูปแล้ว
พี่เล็กไม่บอกที่บ้านผมกองมัน
เออ
ดูต้นไม้นี่ผมหยุดนิดนึงฮะ ผมชอบต้นไม้ญี่ปุ่นนะฮะศาลเจ้าญี่ปุ่นจริงๆตัวศาลผมยังเฉยๆผมชอบต้นไม้แถวแถวศาล
ใหญ่ๆมากเลยนะที่เนี่ยอืม
ก็พี่เล็กดูดิเทียบกับตัวหนูดาวที่เดินผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ตั้งแต่ทางขึ้นแล้วต้องตรงข้างล่างเลยสุสาน ไอศาลเจ้าตรงนั้นก็ใหญ่อย่างนั้นเลย
อืม
ก็เพราะเขามีวูดจ็อบไง
อืม แล้วก็มียันด้วย
ใช่ไหม
มี
ได้ดูใช่ไหม
สายสิญจน์เออ
ดู
อืม
เออ เมื่อคืนก็ดูอีกเรื่องหนึ่งสนุกดี
เรื่องอะไร
นางเอกเป็นตัวมีพยาธิอยู่ข้างใน อ่า
นี่ฮะ กระทู้เลอค่า
อะไร
ใครคือ เอ วี อันดับหนึ่งในดวงใจ
ก็ใช่ที่เพิ่งร้องไห้ใช่ไหม
<laughs>
นะฮะเพราะงั้นก็ต่อฮะเคยเห็นแน่ๆคุณผู้ชมถ้าเกิดชอบต้นไม้นะฮะชอบธรรมชาติแบบพอประมาณนะฮะผมว่าเนี่ยตามศาลพวกนี้แล้วถ้าเกิดเราไปเนี่ยอย่างเนี้ยผมไปเห็นไหม
อือฮึ อือฮึ
มันไม่มีคนไงในวัดมันจะมีกันเนี่ยแม่ชี
อ่าใช่เป็นคนที่อยู่ในศาลเจ้านะฮะ
นะมันจะให้อารมณ์
อืม
ต้องเราต้องเลือกเวลาเพราะงั้นหนังสือผมถึงขายดีไงฮะเพราะว่าเราจะบอกเวลาเนี่ยแล้วเข้าไปเห็นไหมเนี่ยหยุดนิดนึงเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูดิ เห็นไหม
อืม
เขียวเหลืองแดงเงี้ยมันต้องเป๊ะๆจะเป๊ะๆยังไงก็ต้องก็ต้องติดตามกันเองนะฮะเพราะงั้นเนี่ยแล้วก็เงียบเงียบคือวัดที่คนเขาแห่กันไปคึกๆเนี่ยบางทีมันก็
ครับ อืม
มันมันมันก็ได้ได้บรรยากาศแบบนึงอะแต่บางทีคนเราก็อยากได้บรรยากาศที่มันเงียบๆแบบจริงๆบ้างต่อเลยฮะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมุมอย่างเงี้ยมีน้ำหยดนิดๆทำไมน้ำมันถึงหยดเนี่ย
มันฝนเลยพระอาจารย์
เหมือนเนี่ยน้ำหยดนิดๆนะฮะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อ G-Shock รุ่นวัดบารอมิเตอร์ได้ เนี่ยไม่เห็นนะฮะเพราะงั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูต้นไม้ใกล้ๆสามารถที่จะไปอ่าทำอะไรอ่ะ เสี่ยงเซียมซี
ผมเคยไป ที่ ไอเสาโทร ที่มีเยอะๆอ่านั่น
เอเอส ดีเสาดีแท็ก
โทร ไม่ใช่ที่เป็น
เสา
โทร
โตเกียวทาวเวอร์ โตเกียวสกายที่เสาบ้านเลยแล้ว
ไม่ใช่ที่เป็น
พูดถึงเสาอย่างเดียวใครจะไปรู้
เป็น
เสาอะไร
เสาโทรไอชื่ออะไรนะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเออโทร
โทระอิ
อ๋อ
ผมไปตอนเช้าแต่เช้าเลยไงไม่มีคนนั่นแหละเดินสบายอากาศก็ดี
ไปกี่โมง
เจ็ดโมงเช้า
เอ้าแหม ตอนนั้นไปก็ไม่มีคนทั้งนั้นแหละฮะ
เสาโทระอิมันมีอยู่ทั่วญี่ปุ่นไหมเหรอพี่
<laughs> ไอ้ที่เป็นเยอะๆครับเป็นพันต้น
อ๋อที่เกียวโต
อืม
ไม่มีคนนั้นมาถ่ายรูปดีนะ
ดีโอ้โหสวย
โอ้ยตอนผมนี่ผมไปพอดีผมที่ผมตอนนั้นมันมั่วๆอยู่
อืม
กว่าจะไปได้
ผมเล็งไปเลยไปแต่เช้าก่อนที่เนี่ย
ไอ้ด่านผมยิ่งเย็นนะยิ่งเย็นยังไม่พ้นเลยเช้าน่าจะดีกว่าเพราะเช้าคนจะแห่ไปที่อื่น
อืม อืม ครับ
เห็นไหมฮะกระบวยน้ำตอนนี้ล้างมือก็เป็นเรื่องปกติของทุกคนเนี่ยเพราะงั้นศาลญี่ปุ่นไม่ต้องคิดมากครับเหมือนกันทุกศาลยกเว้นบางศาลเท่านั้นจริงๆต้องกินน้ำด้วย
ล้างมือ
หลักการของบูถ้าเกิดไปภูฏานต้องกินน้ำนะแล้วบ้วนปาก
น้ำแร่ ใช่ อืมฮึ
อืมถ้าเป็นภูฏานว่าว่างอยากไปกลับไปภูฏานเหมือนกัน
อืม
หาเงินไม่ได้แล้วเว้ยทำไงดี
<laughs>
ก็ ทรัพย์สินไงทรัพย์สิน ที่มีมีอยู่บางทีไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ดีเหมือนกันนะ
มันของมันใช้ติดกับตัวมาตลอดมันไม่เก็บไว้มันไม่อยากเอาไว้ว่าจะเอาเพชรไปขายอยู่
ถนนยังเปียกอยู่เลยอาจารย์หิมะตก
นะฮะมัน ไม่เมื่อบ้าเลยฝนตกจักจัก
ฝนตก
เมืองเมืองญี่ปุ่นริมทะเลสาบวิวดีอยู่แล้วแล้วเมืองญี่ปุ่นเนี่ยดีกว่าเมืองเยอรมันเมืองเอ่อฝรั่งเศสอังกฤษนิดนึงคือของกินมันเยอะ
อืม ใช่
ไอ้เมืองนั้นสวยยังไงก็ตามไม่ค่อยมีอะไรกินเราก็ไป ก็ไปกินก็ว่าซัดกันแต่ซุปอย่างเดียวนะฮะ
อืม อันนี้ก็
ส่วนเมืองญี่ปุ่นนี่มันมีของกินเยอะไอ้นี่ไอ้เนี่ยที่เนี่ยที่ผมซื้อข้าวห่อใบ ชิโซะ
อ๋อ
อร่อยมากเลยเป็นข้าวนึ่งแล้วก็มีหมูเค็มชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆอยู่ในใบนี่เจอชิโซะทำอะไร
อืมอืม ห่อมาเป็นนั่นเลยใช่ไหม
ทำอะไร
เอาดิคุยกันไปดิผมจะเซลฟี่
อืม โอ้โห
อย่าทำให้ผมเสียสมาธิดิ
อ่า แล้วแถวแถวริมทะเลสาบ ชื่อเนี่ยผมจำชื่อแม่ริวอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยอยู่ในหนังสือ
ริวกัง
ไม่ใช่ เออ
ยกมือทำไมฮะ
ให้
อ่าฮะ
นะฮะเอ่อก็มีของขายนี่ไงอะไรเนี่ย
เงย ผลไม้ป่ะอาจารย์
หยุดนิดนึงแอปเปิลแอปเปิลเมืองนี้เขาดังด้วย
อ่า
เออผมชอบกินองุ่น
แอปเปิลกับมะนาว
องุ่นองุ่นองุ่น
องุ่นต้องไปอีกเมืองหนึ่ง ญี่ปุ่นเขาจะขายเป็นเมืองเมือง
อืม
เมืองที่มันใกล้โตเกียวมันชื่อเมืองอะไร
จิบะ
เออจิบะจิบะ
จิบะ
อืม
จิบะมีองุ่นกับสตรอเบอรี่
เออ โอ้โหองุ่นสีเขียวนี่กัดเข้าไปแล้ว
แต่ถ้าเกิด ดังเป๊ะ
มันมันเนื้อมันแน่น
อ่ากรอบแบบนะ
มันไม่ใช่เป็นองุ่นน้ำน้ำเหมือนที่เรากินที่เออ
ใช่มันดังเป๊ะ
อ่าฮะ
มันมันแปลกใจมากว่ามันเป็นองุ่นที่
อืม
คนญี่ปุ่นเขาถ้าผลไม้เขาขัดเขาคัดพัดมาแล้วมันจะอร่อยมาก
แต่องุ่นต้องเป็นสีเขียวนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดสีม่วงหนังหนา
สีม่วง แล้วเปรี้ยวไม่อร่อย
เปลือกหนาไม่ใช่หนังโทษทีเปลือกใช่
อ่าสีเขียวขององุ่น
สีสีม่วงต้องไปกินออสเตรเลียออสเตรเลียปลูกดีสีม่วงแต่สีองุ่นมันญี่ปุ่นต้องสีเขียว
ออสเตรเลียถึงทำไวน์เยอะไง
สีเขียว กินปกติองุ่นเวลาเรากินมันก็เป็นชุ่มๆฉ่ำๆอันนี้กินแล้วอิ่มด้วย
อืม
<laughs> เพราะเนื้อมันแน่นมาก
ใช่นะฮะอย่างแต่แถวนี้ต้องกินเนี่ยแอปเปิล
อืม
ต่อฮะแอปเปิลกับมะนาวที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องมะนาว
เลมอน
มะนาวนี่ไงของกินเยอะแยะเลยอยากกินอะไรก็กินนี่ไงเห็นไหมไอไอติมมะนาวเธอมีไอติมรสมะนาว
ไอติมโอ้โหนี่ อืม
นอกจากไอ้ที่เราไปดูกันนะก็มีน้ำตกฮะน้ำตกเอ
อืม่
อชื่ออะไรวะ เนี่ยน้ำตกชื่อเนี่ยโคเฮเคียวเฮหรืออะไรเฮเฮสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้โทษทีเอ่อนั่นเป็นน้ำตกสูงเป็นอันดับสามของญี่ปุ่น
อืมอยู่ในหุบ
มันไหลมาจากทะเลสาบพี่เล็กเฮ้ยใหญ่หยุดหยุดนิดนึงฮะ
โอ้สูง อืม
ใหญ่ใหญ่กว่าน้ำตกญี่ปุ่นเนี่ยนะไอ้น้ำตกสูงสูงนี่จะไปดูมานะแล้วลักษณะแบบดูง่ายๆหน่อยนะไม่ต้องเอาฮอดูเนี่ย
อืม
ก็มีที่เมืองไทยก็ต้องแม่สุรินทร์
แม่สุรินทร์ให้เป็นลำ
พีซ
อืม
ช่างภาพก็ส่งซิกมาว่า
ครับ
ก็
เมืองไทยก็แม่สุรินทร์ที่แม่ฮ่องสอน
<coughs> อะไรอ่ะ ใช่ขับรถขึ้นไปกว่าจะถึง
ครับ
ไกลมาก
ใช่มันสุดเลยอ่ะ
ใช่สุดทางมากทางเล็กมากแต่ก็ดีแล้วก็ตัดฟาน
ใช่ <laughs>
ตัดฟานที่ลาวที่ปักเซใกล้ๆปักเซ
ตาดฟานที่ลาว ครับ
แต่พอมาดูญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นมันไปง่ายกว่าใหญ่กว่าแม่สุรินทร์
อืม
แม่สุรินทร์เรายืนด้านนี้ไงมันจะออกไปไกลหน่อยแต่นี่มันเป็นหุบมันก็เลย
ครับ อืม
ยืนขอบหุบมันจะมองเห็น
มองได้รอบ
น้ำเยอะกว่าตัดฟานและน้ำตกไอ้อันนี้เนี่ยซึ่งผมยังคิดชื่อไม่ออกตอนนี้เนี่ยเป็นน้ำตกที่ดีมากคือมีน้ำตลอดปีเพราะว่าต้นน้ำคือทะเลสาบมันเป็นทางออกทะเลสาบมันมีทางออกทางเดียวเพราะงั้นมันก็เหมือนกับเป็นแอ่งแล้วน้ำก็ไหลโจกโจกโจกไหลลงเหมือนปอดเปิดก๊อกเพราะงั้นกี่ปีกี่ชาติเนี่ยไปก็จะเป็นน้ำตกอย่างนี้ตลอด
อ่าฮะ <laughs> อืม อ๋อ ใช่ อืม
ผมสงสัยมานานใต้สุดของญี่ปุ่นนี่คือเมืองอะไรฮะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนหน้า
แค่อยากรู้ว่าวันดีมีคนรู้จักเขาบอกว่าเอ้ยไปเที่ยวโตเกียวนี่เช่ารถขับก็ดีเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวคุยกันตอนหน้าก็จะรู้
โอเค นี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้กับการพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะฮะทำไมช่างภาพผมดูขยันผิดปกตินะเนี่ย
ผอมเลยไหมล่ะ
วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีอืมพอแค่แค่อาจารย์ธรบอกว่าจะเอา จีช็อคเก่าๆมาให้เรือนหนึ่งนี่วันนี้ปกตินี่นั่งหลับไปแล้วนะ
<laughs> ผมก็
เรืออยู่คนเดียวหลับมันก็ไม่ใช่รายการทีวีแล้ว
พักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อทั้งคำถามที่ผมทิ้งค้างเอาไว้ว่าขับรถเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไปได้ไหมแล้วก็ ถุงสังฆทานที่อาจารย์ธรว่าถึงตรงนี้สองถุงนี่คืออะไรพักสักครู่นี่คือเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ครับ